สวัสดีครับโอเคคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการทำฟิล์มสำหรับงานสกรีนบล็อกนะครับสมมติว่าผมได้โจทย์จากลูกค้ามานะครับก็คือเป็นงานสกรีนบล็อกนะครับสองสีแล้วกันนะครับสมมติว่าลูกค้าอยากได้รูปเสือนะครับอาจจะไปหารูปเสือในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็จะ search ในอินเทอร์เน็ตว่าครับว่า tiger สมมติว่าผมได้รูปนี้มานะครับผมจะทำให้เป็นงานบล็อกสกรีนนะครับเริ่มจากคลิกที่รูปนะครับแล้วก็มาที่คำว่า Image Trace นะครับแล้วผมก็เลือก 3 สีก็ได้ครับ Three Color หรือ Black and White Logo ก็ได้นะครับผมในที่นี้ผมขอเลือก Black and White Logo นะครับเพราะว่างานแบบผมมันเป็นสีดำนะครับนี่คลิกทีนึงนะครับก็จะได้รูปนี้ออกมานะครับหลังจากนั้นก็มากด expand นะครับ ungroup แล้วก็มากด delete ในส่วนที่ไม่ต้องการนะครับทิ้งนะครับสมมติว่าผมอยากได้ตาสีแดงนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความข้างบนนะครับว่า Thailand นะครับอันนี้คือสมมติว่าโจทย์ลูกค้ามาประมาณนี้นะครับโอเค Thailand เป็นสีแดงนะครับ ลายนี้จะสกรีนสีแดงกับสีดำนะครับสองสีนะครับบนเสื้อขาวนะครับผมก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา Create Font ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำเครื่องก่อนปริ้นฟิล์มนะครับผมจะทำเครื่องหมายบวกนะครับไว้ที่ด้านบนและด้านล่างนะครับ จะเลือกเป็นสีดำ นี่ โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ไฟล์งานนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายบวก2ที่นะครับคือบนกับล่างนะครับผมก็จะมาทำการแยกสีนะครับเพื่อทำการปริ้นฟิล์มนะครับผมก็จะมาใช้คำสั่งนี้นะครับก็คือ คำสั่ง Magic นะครับคลิกไปทีนึงนะครับแล้วก็มาจิ้มที่สีแดงนะครับหลังจากนั้นผมจะมากดปุ่ม Shift นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อเลือกเอาเครื่องหมายกากบาทตัวนี้ไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมจะกด Ctrl C นะครับก็คือ Copy นะครับหลังจากนั้นผมจะมา เลือก Layer นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม Layer นะครับเป็น New Layer นะครับ นี่ก็มาคลิกพื้นที่ว่างทีนึงนะครับหลังจากนั้นผมก็จะกด Ctrl F นะครับเพื่อวางไปในตำแหน่งเดิมนะครับ Ctrl F นี่นะครับจะได้ layer หนึ่งซึ่งเป็นสีแดงนะครับผมก็อาจจะพิมพ์ไว้สีแดงอย่างนี้ก็ได้เขียนคำว่า red ตรงนี้นะครับไว้นะครับเพื่อเตือนนะครับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานว่าฟิล์มเนี้ยเราจะสกรีนสี แดงนะครับ โอเค กลับมาที่ layer แรกอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะมาเลือก Magic นะครับ แล้วก็มาคลิกที่สีดำนะครับ แล้วก็มากดลูกศรตัวเดิมนะครับ ลูกศรตัวนี้นะครับ แล้วก็มากด Shift นะครับ แล้วก็มาเลือกกากบาทนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C แล้วก็มาเพิ่ม layer ใหม่เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม มาคลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็กด Ctrl F นะครับ พรึบลงไปนะครับ ผมก็จะได้อีก layer หนึ่งนะครับ ก็จะเขียนชื่อกำกับสีกำกับไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับเดี๋ยวผมจะปิดตาตัวสีแดงนะครับเนี่ยมันก็จะมีแค่ เดี๋ยวต้องปิด layer หลักไว้ด้วย ปิดตาสีแดงนะครับ ก็จะขึ้นแค่สีดำนะครับ แล้วก็ ปิดตาตัวสีดำนะครับ ก็จะขึ้นสีแดงนะครับนี่หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเปลี่ยนสีทั้งหมดให้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้มันฟิล์มแบบดำมากๆนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็น K100 หมดเลยก็ได้นะครับนี่ผมก็จะเปลี่ยนเป็น K100 หมด ฟิล์มสีแดงก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ save ไว้นะครับ ก็มาดูสีดำต่อนะครับ ปิดสีแดงไปก่อนก็ได้ครับ สีดำก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น CM by K100 นะครับ เราก็จะได้ฟิล์ม 2 ฟิล์มนะครับ ก็คือสีดำนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ หลังจากนั้นก็ปริ้น ไฟล์ตัวนี้ครับ ลงไปในฟิล์มเพื่อไปขั้นตอนการถ่ายบล็อกนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือการทำฟิล์มแบบ ง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำเองได้นะครับ ด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับผม